มาสถานทูตนะคะทุกคน
I got a feeling that it's time to let go.
นี่นะคะ อาหารไทยในสถานทูตนะคะ นะทุกคน แล้วก็
ข้าวหมูแดง
เดี๋ยวไปข้าวหมูแดงจ้า อันนี้ก็ผัดกะเพราอื้อหือหอมมากทุกคนสนใจมาซื้อได้นะคะ อ้าย ชมปารีสนะคะทุกคน ออกจากลิฟต์ แล้วก็ ออกจากลิฟต์มาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาเจอถนนตรงนี้พอดีเลยจ้า มาหาข้าวกินนะคะทุกคน พาชมบรรยากาศ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โรงแรมนี้ ร้านนี้นะคะ เข้าไป นี่ น่ากินบอ
Quand j'ai pris sur
มีน้ำลิ้นจี่นะคะ
pour bien comprendre bien ma
น่ากินมากค่ะ เนื้อแดงๆเพลงนี้เพราะ เหมือนน้ำยาขนมจีนอ่ะ กันทุกคน
bœuf, c'est de l'angus.
เมนูสองผัดไทยนะคะทุกคน มากินผัดไทยจ้าทุกคน หมดเกลี้ยงค่ะ พามาร้านอาหารไทยนะคะ ชื่อร้าน คือบรรยากาศนะคะ แล้วก็ชื่อร้านนะคะ นี่ คืออร่อยมาก แล้วก็จะพาชมข้างในนะคะ
ก็ทิ้งคงอีกนานและแสนไกล ให้ก้อนหินเส้นใจ ฉัน
มาเข้าคิวนะคะ เราจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ สวัสดีค่ะ พามาดูร้านลูกอมนะคะ อุ้ยร้านขนมอ่ะ ไหม ดูดิ อันนี้เก็บไว้ดูดนะคะ ทุกคน ไม่มีนมเมียก็ดูดอันนี้นะคะ ดูดิ เผ็ดสุดๆ อันนี้ลูกอมเผ็ดมากใช่ไหม อันนี้ปีโป้นะคะ ยึดมันเหรอ พวกพวงกุญแจนะทุกคน สวยอะ ร้านนี้สวยมากทุกคนดูดิ